สวัสดีค่ะ เรามาไหว้พระทำบุญที่วัดฉลองกันนะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ เรายังอยู่ภูเก็ตกันนะคะ วัดฉลองหรือวัดชัยธาราราม เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ต ไม่มีบันทึกแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่มีบันทึกในรัชกาลที่สาม เดิมชื่อว่าวัดฉลอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ทรงเปลี่ยนชื่อเสียใหม่ว่าวัดชัยธาราราม แต่ชาวบ้านก็ยังคงเรียกติดปากว่าวัดฉลองนะคะ เพราะว่ามันสั้นๆนะคะ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ของวัดนะคะ มาไหว้ มาไหว้พระกันก่อน ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์วัดฉลองค่ะ มาไหว้พระกันแล้วก็มาไหว้หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ ก็มีรูปจำลองของหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อช่วง และหลวงพ่อเกี้ยมนะคะ
นะครับผมเวียนสามรอบนะครับวนขวานะครับ
วนขวาสามรอบนะเรามาเดินเวียนขวาสามรอบเพื่อนมัสการพระมหาธาตุเจดีย์พระจอมไทยบารมีประกาศนะ แล้วก็นักท่องเที่ยวสามารถเข้านมัสการพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอยู่ชั้นบนสุดของพระมหาธาตุนี้นะคะ ก็เปิดทุกวันเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะวัดฉลองหรือวัดชัยธาราราม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาในจังหวัดภูเก็ต เป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน และมีความสวยงามที่สุดของจังหวัดภูเก็ต วัดแห่งนี้ห่างจากตัวเมืองภูเก็ตประมาณ แปด กิโลเมตรนะคะ และห่างจากอ่าวฉลอมประมาณ สาม กิโลเมตรเศษวัดแห่งนี้มีชื่อเสียงจากความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแช่ม กิตติศัพท์ของท่านในการรักษาโรคและเป็นที่พึ่งให้แก่ชาวบ้านในการต่อสู้กับพวกอั้งยี่สมัยที่ชาวจีนเข้ามาทำเหมืองแร่ที่จังหวัดภูเก็ต ด้านหลังก็จะเป็นอาคารเรือนไทยเป็นกุฏิจำลองหลวงพ่อแช่มนะคะ ข้างในก็จะมีหุ่นขี้ผึ้ง ของจำลองของหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อช่วงและหลวงพ่อเกี้ยมนะคะ มาภูเก็ตอย่าลืมมาแวะวัดฉลองนะคะ นมัสการพระบรมสารีริกธาตุ และก็สักการะหลวงพ่อแช่มวัดฉลองกันนะคะ ทริปภูเก็ตยังไม่จบนะคะ ติดตามตอนต่อไปด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ